ช่องแคบไต้หวันวันนี้คึกคักอีกแล้วนะคะสหรัฐทำตามสัญญาค่ะบอกแล้วนะคะจะส่งเรือเข้ามาช่องแคบไต้หวันค่ะหลังจากจีนซ้อมเสร็จไปแล้วนะคะสหรัฐเองก็บอกว่าขอเวลา2สัปดาห์นะคะซึ่งวันนี้ก็ครบรอบประมาณ20วันค่ะก็มาตามสัญญานะคะเหมือนจะสร้างความผิดหวังนะคะเพราะว่าจีนออกมาชี้แจงแล้วล่ะค่ะว่าเรืออะไรที่สหรัฐส่งมาช่องแคบไต้หวันในเวลานี้คุ้มค่ากับการรอคอย20วันหรือ2สัปดาห์หรือไม่นะคะจีนเองก็มาจับโป๊ะให้ฟังในวันนี้ค่ะมีข้อมูลจากสื่อกบไทม์นะคะที่ออกมาวิเคราะห์เมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมานี้เองนะคะก็ทางด้านของโฆษกของ PLA นะคะก็แถลงค่ะบอกว่าเรือที่สหรัฐส่งมาในครั้งนี้นะคะเป็นแค่เรือลาดตระเวนรุ่นเก่ามาก2ลำนะคะต้องมา2ลำเพราะว่าจะต้องมาช่วยกันนะคะมาเป็นคู่มาประกบกันนะคะเพื่อกันเหนียวเนี่ยแหละค่ะจากเดิมแล้วเนี่ยสหรัฐจะส่งเรือพิฆาตเข้ามาในช่องแคบไต้หวันนะคะแต่คราวนี้ค่ะส่งมาแค่เรือลาดตระเวนรุ่นเก่าๆ2ลำนะคะอุตส่าห์ลุ้นนะว่า2อาทิตย์ที่รอเนี่ยจะตกแต่งขบวนพาเหรดอะไรมานะคะตอนนี้ก็ได้ทราบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะจีนเองก็บอกนะคะว่าถึงแม้ว่าเกิดอะไรขึ้นจริงในช่องแคบไต้หวันเนี่ยจีนก็ได้เปรียบอยู่ดีนะคะเพราะว่าจีนเองเนี่ยอยู่ใกล้กับไต้หวันเพียงแค่7นาทีเท่านั้นเองส่วนสหรัฐนะคะต้องใช้เวลานานทีเดียวค่ะก็ถือว่าเป็นจุดได้เปรียบของจีนในตรงนี้แหละค่ะจีนก็มองต่อนะคะว่าสหรัฐเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนเป็นแค่การปลอบใจไช่อิงเหวินเท่านั้นเองนะคะแต่ไม่ได้มีความหมายในเชิงปฏิบัติแต่อย่างใดเลยล่ะค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะจีนเองก็จับตาอย่างใกล้ชิดค่ะเมื่อทางด้านของจีนเองก็บอกว่าจะซ้อมกับไต้หวันเนี่ยนะคะเป็นเรื่องปกติในชีวิตประจำวันเลยค่ะส่วนสหรัฐเองก็อ้างเช่นเดียวกันนะคะว่าจะมาลาดตระเวนในน่านน้ำสากลให้เป็นปกติด้วยเช่นเดียวกันค่ะต่างฝ่ายต่างก็อ้างความปกติที่ไม่ปกตินะคะท่านผู้ชมต่อไปนี้ก็คงจะเป็นความปกติที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะสำหรับใกล้บ้านเราในทะเลจีนใต้เนี่ยนะคะทางด้านของ VOA นะคะก็รายงานค่ะว่าสหรัฐนะคะกองเรือที่7ของแปซิฟิกเนี่ยแหละค่ะได้ส่งเรือลาดตระเวนชั้นไทคอนเดโลกานะคะ2ลำค่ะก็นับว่าเป็นการเคลื่อนไหวครั้งแรกของสหรัฐนะคะหลังจากที่แนนซี่เพโลซีเยือนไต้หวันครั้งสำคัญละค่ะโดยผู้เชี่ยวชาญของกบไทม์ก็กล่าวนะคะว่าการมาเยือนครั้งนี้ของแขกสหรัฐเนี่ยก็ดูไม่น่ามีความวิตกอะไรเลยเพราะว่าเป็นเรือที่เก่ามากนะคะใช้คำว่าเก่ามากค่ะและเขาเองก็ไม่ต้องการให้เรือของตัวเองนะคะได้รับความเสียหายแต่อย่างใดค่ะก็เลยจำเป็นที่จะต้องควงคู่กันมา2ลำด้วยกันนะคะมาประกบกันเพื่อความปลอดภัยละค่ะก็แสดงให้เห็นว่าสหรัฐเองนะคะก็เกรงบารมีของ PLA ด้วยเช่นเดียวกันค่ะปกติแล้วเนี่ยสหรัฐจะส่งเรือพิฆาต ชั้นเอเลนเบิร์กมานะคะ แต่ว่าคราวนี้ส่งแค่เรือลาดตระเวนชั้นไทคอนเดโรกามานะคะ โดยเรือลาดตระเวนของสหรัฐรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เก่ามากนะคะ ไม่ต้องเทียบกับไท055 ของจีนเลยละค่ะ ที่มีสเปคที่ล้ำกว่าอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นเรือที่ใหม่กว่าอีกด้วยละค่ะจีนเองนะคะก็บอกแล้วล่ะค่ะว่ามีกองทัพเอาไว้ก็เพื่อปกป้องการค้านะคะ และจีนเองก็ไม่ยุ่งกับใครอยู่แล้วค่ะ เดินหน้าค้าขายเลี้ยงปากท้องประชาชนอย่างเดียวนะคะ การที่จะไปยุ่งกับใครเนี่ยจีนไม่หาทำอยู่แล้วล่ะค่ะ จีนเองก็คงได้แต่เดินหน้ารวมชาติอย่างสันติกับไต้หวันต่อไปนะคะ ถึงแม้ว่าหลังจากมีกรณีของแนนซี่เยือนแล้วเนี่ยก็เหมือนกับได้ใจนะคะ ก็มีสสสวของสหรัฐมาเยี่ยมบ้านนะคะ รวมทั้งแขกประเทศอื่นๆ ก็มาเยี่ยมด้วยเช่นเดียวกันหัวกระไดบ้านไม่แห้งเลยค่ะสำหรับไต้หวันในเวลานี้นะคะ จีนเองก็ต้องท่องบทขันติขันติเอาไว้ละค่ะ เมื่อเวลาที่มียุงมาบินอยู่ใกล้ๆหูนะคะ แต่จีนเองจีนก็บอกแล้วว่ารักสันตินะ แต่ก็อย่าให้ล้ำเส้นจีนเข้ามาก็แล้วกันค่ะ